ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha
สะใจครับ ปลดล็อกตัวเองได้แล้ว หายแล้วพร้อมไป World แล้วครับ
ท่วงท่าอารมณ์และความรู้สึกของสแตมป์อภิวัฒน์ วงศ์ธนานนท์นักบิดคนดังแห่ง Yamaha Thailand Racing Team หลังบิดคว้าชัยศึก ORBRIC Superbike สนามสุดท้าย เปรียบเสมือนการปลดล็อก หลังเจ้าตัวต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บจากศึก World Superbike ชิงแชมป์โลกอยู่หลายเดือน ช่วง Yamaha Road to the World Class จะนำคุณผู้ชมย้อนกลับไปพูดคุยกับนักบิดไทยวัย 29 ปี ที่เพิ่งจะ comeback กลับมาลงสนามใน World Super Sport สนามสุดท้าย เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังประเดิมเก็บแต้มบนเวที World Super Sport ในการแข่งขันสนามแรกที่ประเทศออสเตรเลีย สแตมป์อภิวัฒน์ก็ต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บอาร์มปั๊ม จนกลายเป็นอุปสรรคในการแข่งขันรายการระดับโลก และหายหน้าหายตาไปหลายสนาม การตัดสินใจ comeback เป็นการเฉพาะกิจ ลงแข่งรายการในประเทศ อย่าง ORBRIC Superbike จึงเป็นเหมือนสนามทดสอบความพร้อม และสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าตัว ซึ่งสุดท้ายสแตมป์สามารถบิดคว้าชัยได้ทั้ง2 race สมราคานักบิดดีกรี World Super Sport
ก็ทางผมแล้วก็ทางทีมก็ตัดสินใจว่าอยากจะลงมาเช็คแขนของตัวเองก่อนครับเพราะว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ยก็เพราะว่าทาง race สุดท้ายของ OR เขามี2 race ด้วยคล้ายๆกับ World Sup ก็เพื่อมาเช็คสถานการณ์ของแขนตัวเองครับแต่ก็ ทิศทางไปในทิศทางที่ดีครับอาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่อาจจะต้องเสริมขึ้นไปในช่วง week แข่งแต่ก็ถือว่าประมาณ 80% แล้วครับตอนนี้แขน
ส่วนประสบการณ์บิดในศึก World Superbike ชิงแชมป์โลก รุ่น World Super Sport ร่วมกับ Yamaha Thailand Racing Team ในปีนี้ แม้จะเสียดายที่ร่างกายไม่สามารถช่วยทีมได้ทั้งฤดูกาลแต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการยกระดับทีมแข่งคนไทย ไปสู่การแข่งขันบนเวทีชิงแชมป์โลก รวมถึงการได้จับคู่กับตีอนุภาพซามูลอีกครั้ง ก็มีส่วนสำคัญในการแชร์ข้อมูลการ set up รถต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน
ก็รู้สึกเสียดายครับแล้วก็เสียใจด้วยที่แบบเราอยากจะกลับไปในเวทีที่เราเคยทำได้อย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างตั้งแต่เจ็บมาก็ไม่เต็มที่ตลอดเลยครับแบบแขนคือไม่สามารถขี่ได้อะไรเงี้ยแบบเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเกม World Sup ค่อนข้างหนักแล้วก็ค่อนข้างเต็ม 100% อยู่แล้วครับเพื่อที่เราไปเราอยากเต็ม 100% อยู่แล้วครับ เป็นจุดที่เราได้พัฒนาก้าวข้ามขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในการ set up รถด้วยในการสไตล์ในการขี่ด้วยในการลักษณะในสนามที่เราไม่เคยขี่เราก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆมาจนถึงบาร์เซโลนาที่อาจจะมีอาการบาดเจ็บแทรกซ้อนเข้ามาด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำได้ไม่เต็มที่ก็หวังว่าผมจะกลับไปในสนามสุดท้ายที่เคเลสประเทศสเปนครับ ก็เรามีอย่างอื่นที่ต้องเรียนรู้กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วยที่ทางเมืองนอกเขาก็ได้อัปเดตกันหลายๆอย่างเราก็ต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันทั้งทีม ก็ layout ที่เราเคยไปขี่ก็เราก็สามารถคุ้นเคยเรารู้เกี่ยวกับ layout ของสนามแล้วก็โค้งแต่ละโค้งด้วยก็เป็นผลดีกับเราด้วยที่เราไม่ต้องไปเรียนรู้ตั้งแต่แรกต้องบอกว่าWorld Superbike ครับมีซ้อมแค่2 practice practice ที่ 3 ก็คือ qualify แหละแล้วก็แข่งต่อเลยมันซ้อมค่อนข้างน้อยมากๆครับคือถ้าเรารู้จักสนามรู้จัก layout สนามของสนามเราก็ปรับปรุงรถแล้วหรือว่า set up รถได้ง่ายขึ้น เราก็เอา Data มาดูกันครับแล้วก็มีส่วนไหนที่เราต้องเพิ่มเติมก็คุยกันนะครับแล้วก็ทางคุยทั้ง engineer ของเทคาเต้ด้วยที่สามารถ improve เราแล้วก็ช่วยผลักดันเราให้เราก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับผม
ท้ายที่สุดอภิวัฒน์ วงศ์ธนานนท์ยังยืนยันกับแฟนทีมบิดยามาฮ่าว่ายังพร้อมที่จะลุยต่อบนเส้นทางสายมอเตอร์สปอร์ตนี้ต่อไปอย่างแน่นอน
สำหรับผมก็ยังมีเป้าหมายเดิมที่อยากจะไปให้ได้ไกลที่สุดครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ที่ให้ความกรุณาของผมด้วยแล้วครับก็ยังไงผมก็ยืนยันเป้าหมายเดิมครับครับยังไงก็ฝากถึงแฟนๆนะครับก็ผมก็ยังอยากกลับมานะครับในเส้นทางของผมนะครับแล้วก็ผมก็เต็มร้อยในทุกสนามอยู่แล้วครับก็ยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
ทั้งนี้ภารกิจของ Yamaha Thailand Racing Team บนเวทีบิดระดับนานาชาติ หลังเสร็จภารกิจในศึก World Super Sport สนามสุดท้าย และศึกโมโต3จากบุรีรัมย์ทีมยังมีโปรแกรมต่อเนื่อง ในศึก Asia Road Racing Championship 2023 ที่จะมีโปรแกรมสนามที่ 5 ที่ซูไห่อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศจีนในสุดสัปดาห์นี้ โดยโฟลตรัฐพงษ์วิไลโรจน์นักบิดอดีตแชมป์เอเชีย จะลงสนามด้วยรถแข่ง YZF R6 หมายเลข 56 ลงดวลความเร็วในรุ่นซูเปอร์สปอร์ต ร่วมติดตามให้กำลังใจ และเกาะติดผลงานของทีมแข่งไทย และนักบิดไทยในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ได้ที่แฟนเพจ Yamaha Thailand Racing Team